หรือเปล่ายังมันเลือกตั้ง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ได้ อย่างนี้นะส่วน
อยู่กับผมคนเดิมพร้อมกับเกม เอ็กซ์ ดอท ไอ โอ โอ้จะตายตั้งแต่ต้นเกม
มึงจะโดนพรรคที่ไม่หมด
รอแป๊บเดียวน่าจะอีกนาน
อันนี้
โอ้ได้ทะลุกำแพง เอ็งเก๋าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พลังประชารัฐอะไรเนี่ยประชาธิปัตย์
มันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยู่ๆคุณกลับไปสวนกลับ คุณธนาธรไม่ได้ผิดนะคือภูมิใจไทยเนี่ย คุณเขาอาจจะคิดว่า
วาตาชิระเคละ
ที่น่าเกลียดที่สุดมันคือ
อ้า
การที่มันกลายเป็นเหมือนแบบ หลายคนวิเคราะห์ในการ
อุตส่าห์พูดว่าเคลายูจิคังเงะ
ความ เขา
เอ๊ะแท้ๆ โอ้โห ตายตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้ว โหน่ะอยากเกิดมุมนั้นเถอะ ถ้าเกิดตายแน่นอน โอเค
มันกลายเป็น
เอรอด แต่กระโดดโอ้โห
ผมก็คิดเหมือนกันว่าพรรคพลังประชารัฐเป็น เป็น
นี่มันดวงเท้าชัดๆ
ใช่ไหมคือเล่นแร่แปรธาตุซ้อนพอดีคือศรีธนญชัยกับรัฐธรรมนูญ
มันเป็นรัฐธรรมนูญ
รู้อยู่แล้วว่าร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขรัฐธรรมนูญหกสองเนี่ยนะตอนที่
ให้มันได้อย่างนี้สิ
เอาดันเอาร่าง
โอ้ ต้น
ที่สุด
ต้นไม้ช่วยชีวิต
เสนอแก้ไขสองมาตราของประชาธิปัตย์
ต้อง reload เว้ย
ร่างอื่นที่สมบูรณ์
ต้นเกมต้อง reload
สิบสองร่าง
ก็นี่ก็บอกว่าร่างนี้มีปัญหาแล้วไม่ใช่
โอ้
แปลว่าคุณตั้งใจจะศรีธนญชัยตั้งแต่ตรงนั้นแล้วโดยเฉพาะ
อื้อหือ Surprise
เสียบอยู่แล้วกะจะกลับให้มันเป็นไปอย่างนั้น
Surprise bitch
มันมีมันมีเรื่องเราพูดกันหมดแล้ว
นานี้
เรื่อง
How the อ่าโดนอยู่
เดี๋ยวนะการที่ใช้ร่างประชาธิปัตย์ที่มีปัญหาอยู่เนี่ยอาจจะทำให้เรา
อื้อหือ
ไม่ได้เลือกตั้งตามกำหนดตารางเวลาที่ควรจะต้องเลือกหรือเปล่า
คือผมเข้าใจว่าตอนนี้เขาร่างประชาธิปัตย์เขาไม่ได้
หืม ยาพิษเว้ย
คิดคิดแก้
อ้อ
ร่างประชาธิปัตย์มันทำให้เขาคิดว่ามันหมุนได้หลายอย่าง
อืม
มันยำ
หมุนแบบ
ลุกแพง
รอดยังเอาตัวรอด
เออหมุนแบบนี้ก็ได้นะก็ได้นะ
อืม
ทำให้มันแบบเออ รวมก็ได้อะไรเขาเขารับมาอย่างนั้น
อ่า
ครับนะ
ที่แต่มันมาง่ายๆเลยคือไอ้ตอนที่
อ้อ
ที่รัฐธรรมนูญ
อ่า
คิดว่าพลังประชารัฐจะเป็นพรรคใหญ่ที่สุด
อ้า
เพราะสูตรนั้นเอ่อแบบนั้นก็คือพลังประชารัฐได้เปรียบ
ตัวหนึ่ง
พอมาพลังประชารัฐแตกมาถึงตอนนี้ก็คือแยก
อ้อย
ห้าร้อยก็คือเป็น
ควบคุมแย่เป็นเหตุ
อาจารย์
ครับ
พลังประชารัฐก็เป็นพรรคอันดับสองอันดับสามพัฒนา
ไอเกมเอ็กซ์ ดอท ไอ โอ
ที่มันไม่ได้ยากนะ
ถ้าใครเคยเล่น magic ดอท ไอ โอ จะรู้ว่า magic ดอท ไอ โอ มันเล่นยากกว่า หลายเท่าเลย
สองร้อยห้าสิบสวยังโหวต
ถ้าใครอยากให้ผมเล่น magic ดอท ไอ โอ ได้นะ แต่น่าจะ
พื้นที่ว่างที่จะเล่นการเมือง
ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ เพราะว่ามันยาก
ไม่กี่คนด้วยนะ
เล่นแล้วหัวร้อน
กี่คนก็เอาอะไรเงี้ย
เล่นทีหัวลุกเป็นไฟ
ก็ตลกดีแต่
ไอเกมนี้ก็เหมือนกัน
มี
แต่ drop มานิดนึง
หลังจากนี้จะเป็นยัง ไงเช่นศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า
magic ดอท ไอโอ แค่คิดก็สิ้นหวังเลย
แล้วพรรคที่หลังด้วยนะ
แล้วไอ้ magic ดอท ไอ โอ ยังไม่จบสมบูรณ์ด้วย ไอ้แรงเนี่ย
ต่อด้วย
ก็ตก
ก็ตกไปตกก็ยก
ไม่รู้ว่ามันจะเซฟให้อยู่หรือเปล่านะ
ตอนนี้
อ้า
นะ
เออ
ไม่อยู่ต่อ
ไม่ใช่
อยู่ต่อ
แม่นยำ
ให้อยู่ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวแก้กฎหมายเสร็จ
อ่าจะซื้อให้อยู่ต่อไปเรื่อย
แม่นยำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
ๆหมดก็เดี๋ยว
สภาก็หมดอายุ
โอ้
ทำไมอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอีท่าไหนเหมือนกัน
ความหัวร้อนเต็มสิบเลย
สภาหมดอายุพอดีเนี่ยสสต้องแก้แก้กฎหมายเลือกตั้งให้ได้แล้ว
ได้ skill ไม่นานก็ตาย
แต่ต้องให้สวเนี่ยแก้
ขอจุดแบบเนี้ยไม่มีศัตรู
สถานการณ์เป็นว่าตัวรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นตัวคนเป็นวัดตัวรัฐธรรมนูญไม่ได้กติกาแล้วมันเป็นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
ตอบแล้วกัน
ดักตี
สำหรับผม อี พี ศูนย์แสนห้าร้อยมันดีกว่าห้าร้อยนะ
ดักตีเว้ย
มันไม่ได้มาแบบนี้
โอ้โห
มันก็มาแบบเละเทะมาแบบ
มาดิ มาดิ
แห้งชอบ
อ่าเซนต้าเซนต้าเซนต้าคิดว่าข้าโง่
มันมาด้วยเจตนา
อ้อ
มาคุยกันต่อนะครับมีประเด็นเรื่องส
อ้าโดน
ส
อ้า
ก็มีเรื่องผู้ว่าชัชชาติสักครู่
ดูที่มืออีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่ดูง่าย แต่ถ้าเป็นของชิ้นเล็กดูโคตรจะยาก ไม่รู้ว่าโอเคยังไม่ได้ skill ทะลุกำแพง
สองชั้น
ไม่โดน
ขนาดบรรจุ ห้าร้อยมิลลิลิตรรักษาอุณหภูมิได้นาน
เห็นเลยเว้ย
ชิ้นละ สามร้อยสามสิบบาท
โอ้เช
พลังให้คุณได้ตลอดทั้งวัน
เออ
ได้แล้ววันนี้ที่ voice
เออหือ
voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที
เอาดาบมาป้องกันหน่อย ต้องมีดาบป้องกันไว้ ถ้ามีดาบอะไรอันผลที่ได้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งจะมองเห็นเราได้ง่ายขึ้น
น้ำปลาร้าต้มสุก
มันยำ ยำแม่น ยำแม่นแม่นยำ ยำแม่นแม่นยำ คาถานี้ใครไอใช้ไปต้องได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยำแม่นแม่นยำ โอ้ ร้อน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 โอ้
รสชาติแห่งประชาธิปไตยกลมกล่อมแซ่บนัวในทุกๆเมนูของ
เขาต้องจะเล่นคุณอยู่เว้ย
ซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop voice ที วี ดอท ซี โอ
ต้อง ต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
Voice Soap สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะพร้อมกลิ่นหอม
เออ อ๋อ นี่มันอะไรบ้าอะไรกันเนี่ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ได้เก็บไปหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ลดเลือนริ้วรอย
โอ้
เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใส
ไอเพลงเกกกลุสต้องมาแล้วแหละ
Softly
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรเต็มหมด
ทุกสิ่งสกปรก
คิดว่าเองปะ อาแคนดี้เคเล่นเก่ามากหรอ
ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น
ตุ๊เป็นอะไรตาย
Rubbing with Care
อย่าบอกนะว่าหนาม
สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย อันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง
<sighs>
พิเศษสามขวดเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่
ความหัวร้อนเต็มสิบเลย อย่างที่บอกไปเกมนี้ หัวร้อนน้อยกว่าไอ้
Voice
magic dot io magic dot io หัวร้อนทั้งเกมเชื่อ
ที เอช
ดักอย่างเดียวเว้ย
ช็อกโกแลตที่หวานกลมกล่อม
โอ้เชิดมันอันนี้จุดดัก จะบอกว่าจุดดักควายก็ได้ มันเป็นจุดดักที่ง่ายมากในการดักอีกฝั่งหนึ่งและเป็นการดักตัวของเราเองได้ด้วย หากเราเป็นคนที่โง่พอ โอเคที่คลิปนี้มีคำ
สินค้าที่แล้ววันนี้
เกมนี้น่าจะหัวร้อนจากเต็มห้าให้สี่ส่วน Magic ดอท ไอ โอ เอาไปห้าเต็มเลยจ้า ตู้หลบได้หมด ขอขอถอนคำพูด พอ entertain คลิปได้อยู่ เอ้ยจุดฟอสมบัติแล้วเว้ย
ใน
ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้เพราะว่าตูแย่งไว้แล้วงี้ล่ะ
ครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี
เฮ้ยตูไม่น่าซ่าเลย
original นะครับแล้วก็มี
เก็บไปหนึ่ง
แล้วก็หม่าล่า
อ้อ
เสร็จแล้วก็จะมีน้ำพริก
เอ็งคิดว่าเอ็งหลบใต้กำแพงแล้วเอ็งเก๋าเหรอ โอ้ ถ้ามี skill ทะลุกำแพงผมฆ่าพวกเอง ผมฆ่าพวกนั้นเป็นนานแล้วแหละ
ที่
ต้องเพิ่ม damage damage คือตัวหลักของเกม
ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ถ้าขาด damage ไปก็เท่ากับขาดอาวุธ
กรมควบคุมโรคคนปัจจุบันนะคุณ
ขอเลือดขอเลือดเลือดเถอะเลือดโอ้ได้ speed เยี่ยม
เมื่อกี้เห็น
มองว่ามีฝีมือในการควบคุมเรื่องโควิด
ก็ การรองอาวุโส
ผมไม่แน่ใจว่าอาวุโสเปล่า
ก็ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็น
ปาจากด้านหลัง
ว่าเขามีการว่าอะไรกระทรวงสาธารณสุขกันนะฮะ
โอ้เลือด เหลือไม่ถึงครึ่ง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าส่วนการลงสมัครสส
ก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ในเรื่องของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ที่เขาเปิดตัวมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะฮะจาก
ไม่โดน ปาเข้าไปอย่างนั้น ใครเป็นใครใครก็ตาย แล้วจะตายจริง อ้อยโดนอีกรอบ แต่ไม่เป็นไรตัวมีหัวใจไอ้
แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่เห็นรายชื่อ
ชื่อคุณเก่งการุณ
<sighs> หัวเปลี่ยนเถอะ
เก่งการุณยัง
อ่าไม่มีคุณคุณการุณ
พอจบหัวร้อน